สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับน้องสะใภ้สวีเดน มื้อนี้ก็ บ่มีหยังเม้าท์มอยพี่น้องกับพักอันอาหารเช้าพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะพี่มีกล้วยกับอัน ขนมปังพี่น้อง อาหารเช้าแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีขนมพี่น้อง อาหารเช้าพี่น้องพักกินอาหารเช้าก่อนจั่งสิ เฮ็ดงานต่อนะพี่น้องอาหารเช้าข้อยก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อาหารเช้า ง่ายๆ อยู่ระหว่างเฮ็ดงานพี่น้อง ให้รัฐบาลค่ะพี่น้อง ก็มีขนมปังนี่แหละจ้าพี่น้องกินง่ายๆ ขนมปังแค่นี้พี่น้องขนมปัง กาแห้งพี่น้องนะ ก็กาแฟ กาแฟก็สำเร็จรูปเลยพี่น้องข้อย ต้มมาเรียบร้อยพี่น้อง บ่ต้องใส่จานพี่น้อง ไม่หยังหรอกขาดล้างพี่น้อง อาหารเช้าเหมาะๆนะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ซับสไครบ์นะ เป็นกำลังใจให้น้องสะใภ้สวีเดนนะจ้า อาหารเช้าก็ง่ายๆพี่นะพี่น้อง ขนมปังพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้สูทใส่สูทเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มพี่น้อง รู้สึกว่าเจ้าของอ้วนขึ้นพี่น้อง ใส่แล้วมันก็หัดพี่น้องมันหัดแขนตรง วางแขนตรงนี้มันใหญ่พี่น้อง มันตัวน้อยใส่ S ใส่ เอ็ม พอดี สิเอาใหม่อยู่ดอกพี่น้อง สิเอาเสื้อตัวใหม่อยู่ดอก เอาตัวใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง คันลูกค้าใหม่ๆสิใส่ ชุดเฮ็ดงานพี่น้อง ลูกค้าเก่าๆรู้จักแล้วพี่น้องเขาก็เลยบ่อยากใส่พี่น้องเขาก็บ่ได้อยู่บ้านนะพี่น้อง จั่งซี้แหละพี่น้อง มื้ออาหารเช้าข้อย กาแฟแค่นี้ล่ะพี่น้อง ขาดกาแฟบ่ได้เลยพี่น้องติดกาแฟล่ะ อยู่เมืองไทยน่ะดีพี่น้องเอ้ย โควิดยังบ่หลายเด้อพี่น้อง อันเมืองสวีเดนพี่น้อง แปดพันกว่าคนตายพี่น้อง ก็ประมาณแสนน่ะมั้ง แสนเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูข่าวเลยพี่น้องเอ้ย มันแสนหรือบ่พี่น้องเอ้ย อันดับหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย ประเทศสแกนดิเนเวียเนี่ย เมืองไทยกรุงเทพเขาเจอแค่นี้เขา อั่น ปิดน็อกดาวน์เลยพี่น้องเอ้ย ประเทศสวีเดนบ่มีหยังเกิดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย หน้ากากเขาให้ใส่ก็บ่ใส่พี่น้อง ประเทศสวีเดนน่ะ เป็นประเทศที่เว้ายากอีหลีนะพี่น้อง มันบ่แม่นคนสวีเดนนะ มันเป็นคนพวกว่าต่างดาวพี่น้องเอ้ย บ่ใส่อิหยังบ่ป้องกันเลย ข้อยละงึดหลาย แถมยังมานั่งใกล้เราอยู่ เขาบอกว่าให้ห่างกันเมตรหนึ่ง ก็บ่เมตรแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยละงึดหลายพวกนี้ รับบ่ได้กับประเทศนอกพี่น้องเอ้ย <laughs> คิดมาก็ยากทางการอีกพี่น้องเอ้ย พวกบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้อง บ่ค่อยหิวพี่น้องอาหารเช้าข้อย กินขนมปังกับแผ่นเดียวพี่น้อง เอามาสองแผ่นก็คือสิเหลือกลับบ้าน บ่ค่อยหิวปานใดพี่น้อง อาหารเช้าก็ง่ายๆพี่น้อง มาเม้าท์มอยฟังพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองไทยน่ะสบายดีแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงจะบ่มีเงินแต่ว่าก็มีความสุขเด้อพี่น้อง บ่มีโควิดหลายคือเมืองนอก เมืองนอกมีเงินใช้แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดงานนะพี่น้อง บ่ได้สำบายเด้อพี่น้องบ่ได้มีผัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง <laughs> คันผู้ใดมีผัวเลี้ยงก็สำบายสาธุไปเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งกินนอนกินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีผัวเลี้ยงก็นั่งกินนอนกินไปเด้อพี่น้องเอ้ยสำบายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้อยคือสิบ่มีวาสนาดอกพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตทั้งสู้โควิดทั้งสมปีข้อยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า จาก สวีเดนเป็นกำลังใจให้ทั่วโลก บ่ให้ทุกคนนี่ติดโควิดพี่น้องก็เป็นกำลังใจถ้าอัน อันนั้นพี่น้อง ยา ต้านไวรัสพี่น้องนั่นเขาเอิ้นหยังวัคซีนพี่น้อง ทุกประเทศก็ถ้าวัคซีนพี่น้องเอ้ยคันได้วัคซีนมาก็สิ ดีหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าแม่นปีนี้บ่บ่ได้วัคซีนอาจจะเป็นปีหน้าปีนี้บ่ได้ก็ปีหน้าพู้นน่ะพี่น้องคันได้วัคซีนก็จั่งสิ กลับเมืองไทยพี่น้องเอ้ย คันฉีดวัคซีนแล้วจั่งสิ ไปได้ปีนี้ก็ไปบ่ได้ดอกก็ท่ารอเบิ่งปีหน้าพี่น้อง บ่แม่นปีสิมาเด้พี่น้องปีถัดไปพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปีสิฮอดเด้พี่น้องปีหน้าปีฮื้อปีถัดไปพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็สิประมาณ กลาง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 ปีพู้นพี่น้องเอ้ย คันแม่นวัคซีนนะพี่น้อง อย่างเร็ว อย่างต่ำก็ปีหน้าไปพู้นน่ะประเทศสวีเดนเขาสิเป็นคนช้ากว่าประเทศอื่นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้รับก่อนบ้านเขาหรอกพี่น้องคือสิเป็นสุดท้ายเขานะวัคซีนคันเฮ็ดแล้วนะ <laughs> ประเทศอั่นเป็นเข้มงวดอีหลีพี่น้อง เข้มงวดเรื่องยาพี่น้องเขาบ่ให้ง่ายๆเด้อพี่น้องเขาบ่ฉีดให้คนง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิไปซื้ออั่นตามร้านค้าได้เด้อพี่น้องคันบ่มีอั่น หมอสั่งก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องไปเอาร้านขายยาพี่น้องคันสมมุติว่ายาแก้ไขธรรมดาแก้ไขแก้หวัด ธรรมดานั่นไปซื้อเอาได้อยู่พี่น้องร้านขายยา ทั่วไปแต่ว่าเป็นยาพวกรุนแรงพวกยาแก้อักเสบจั่งซี้ ไปซื้อบ่ได้เด้พี่น้อง บ้านเราเราขายทั่วไปยาแก้อักเสบ เมืองนอกบ่ได้พี่น้องบ่มีขายยาแก้อักเสบบ่มีมีแต่ยาอั่น ธรรมดาสามัญประจำบ้านแค่นั้นแหละที่เขาขายพี่น้อง ยาแก้เจ็บท้องที่มันบ่รุนแรงพี่น้อง โรคกระเพาะเป็นซั้นเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ยาลดไข้ แค่นี้ล่ะเขาขายพี่น้อง นอกนั้นแก้อักเสบรุนแรงพี่น้อง เขาบ่ขาย เขาให้หมอสั่งอย่างเดียว ก็บ่ให้คนกินมั่วซั่วเด้อพี่น้อง ต้องไปปรึกษาหมอซะก่อน ยาคุมนี่คือกัน ไปซื้อเอาบ่ได้เด้อพี่น้อง ยาคุม ต้องไปปรึกษาหมอก่อนพี่น้อง จั่งสิได้ยาคุมมา ไปซื้อเอาบ่ได้แล้วยาคุม บ้านเฮานั่นนะ ไปซื้อเอาโลดเด้ยาคุมพี่น้องนี่ เมืองนอกมาเป็นจั่งซี้มันก็ยาก ช่วงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลำบาก หาซื้อของยากพี่น้อง อาหารการกินก็แพงนะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ขัดสนเรื่องการกินดอกว่าพี่น้องเอ้ย คันอยู่บ้าน คันมาข้างนอกก็บ่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าว เพราะว่ามันสิเหม็น อั่น เขาหั้นเฮ็ดสะอาดแล้วนะ คันขนมปังมันจะบ่มีกลิ่นเวลาเรากินอาหารแล้ว ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ น้องสะใภ้สวีเดนนี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้า บ่มักก็กดอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้า เป็นกำลังใจน้องสะใภ้สวีเดนสู้งานต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ